สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม มาเช้าหน่อยครับผม มาเช้าหน่อย แต่ตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วครับผม รับอาจารย์หมอตี 5:30นะครับผม มาส่งที่โรงพยาบาลรามาธิบดี คุยกันเรียบร้อยแล้วครับว่า ตอนเย็นไม่ต้องไปรับ แต่ผมบอกไปบอกว่าผมมีงานครับผม งานด่วน งานด่วนอะไรตี งานด่วนจากประจวบคีรี อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม ไปรับลูกค้า มาที่อัมพวาครับผม ไปรับมาพักที่อัมพวาแล้วก็เขาจะเที่ยววันสองวันแล้วก็จะไปรับ ที่อัมพวาเข้ากรุงเทพอีกทีหนึ่ง เป็น step step ไปครับผม ตอนนี้ผมอยู่ บนทางด่วนนะครับผมอยู่บนสะพานพระราม 9หรือสะพานแขวน หรือว่าใครมีใคร จะไปเพชรบุรีประจวบมั่งไหมครับผม ตอนนี้อยู่พระราม 2แล้วครับผม โบกได้เลยเห็นรถโบกได้เลย เขียวเหลือง1วม้าคอควาย3312ครับผม โบกได้เลย เนี่ย ถึงทางด่วนแล้วครับผม ก็น่าจะไปถึงประมาณนะครับผม7 8 9 10 10 นาฬิกา 10 โมง หรือว่า 4 โมงเช้า ครับ ได้ 10 โมงเช้าก็ รับจาก อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ มาส่งที่อัมพวาสมุทรสงครามครับผม ท่านใดที่จะเรียกใช้บริการแท็กซี่สายลุยนะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม ไม่ว่าจะบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม อย่างกรณีเคสนี้นะครับผม เนี่ยต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ แต่ไม่ถึงกรุงเทพ หรือ จังหวัด ไปต่อจังหวัด ได้หมดครับผม เรามีบริการให้ทุกท่านนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ 0926143880 หรือ add ไลน์มาได้ครับผม add ไลน์มาได้นะครับสำหรับคนที่จะใช้บริการแท็กซี่นะครับผม add เกม add การพนัน add ปล่อยเงินกู้ไม่ต้อง add มานะครับผม แล้ว add มาก็เจอผมบล็อกอยู่ดีครับผม <laughs> มีเข้ามาเยอะ add ไลน์นี่เข้ามาเยอะเลยเรื่องเกมเรื่องการพนัน ช่องนี้ช่องทำมาหากินครับผม สายลุยอย่างเดียว ลุยในด้านการทำมาหากิน ไม่ใช่ลุยในด้าน นักเลงนะครับผม <laughs> บอกไว้ก่อน 0926143880 คนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับผม ขับรถทางไกลได้ครับผม ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ปลอดภัย 100% ครับผม ส่งตรงถึงที่ หมายอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน มาแล้วพระราม2เดี๋ยวผมต้องขอ ทำการขับ รถก่อนนะครับผม เนื่องจากเส้นพระราม2มันเป็นกำลังจะ ก่อสร้างทางด่วนครับผม นี่ครับ อุปสรรคเยอะมากครับเส้นพระราม2นี่เสียว <laughs> ครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผม ที่ อย่าลืมอย่าขาดกันไม่ได้เลยในด้านสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพกันด้วย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม หาผู้ติดตามอีก228คน ใช่เปล่า200กว่าเปล่า228คนเนี่ยโอเค ครับจะครบ 1,000 คนติดตามนะครับผม ครบ 1,000 คนติดตามที่ไรเราทำตามสัญญาทันทีครับผม ไม่ว่าจะช้าหรือไวแล้ว ก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่ พี่น้องผู้มีใจรักใจศรัทธาหรือว่าเห็นใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์ไม่ได้เลยครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับขับรถก่อนครับ